กินข้าวก็ครบน่าจะสองมื้อมั้งนะไม่น่าจะถึงสาม โอเคไม่โปเนาะโอเค แก๊งแพนด้าเนาะ หมาเจอที่นี่ค่ะ สถานสงเคราะห์ที่นี่ ต่อด้วย ขั้นตอนต่อไป เมื่อคืนสุกี้อร่อย <laughs> ดีอยากสระผมมากพรุ่งนี้ตื่นมาจะแบบออกกำลังกายแล้วสระผมก่อนเลยค่ะ ใช่ไม่เหงา มีหมาเยอะ รอ skincare มันเหมือนมัน overload ผิวเราไปนิดนึง คือ product ที่แรงๆก็จะใช้แค่อาทิตย์ละวัน อย่างเช่นแบบ แต่วิตามินซีแบบของ Cathy Doll อะไรเงี้ยจะใช้กลางวันนะไม่วิตามินซีไม่ควรใช้กลางคืน so ก่อนแรกก็เมือกหอยทากก็คือให้ผิวมันเปียกนิดนึงก่อน ต่อด้วยก็จะใช้ตัว Osmosis ซื้อได้ตรง Amazon หมดเลยอะ ทาลงมาถึงหน้าอกเลย ทาต้นแขนก็ได้ แล้วก็ ต่อด้วยจะใช้ เคนโดสูงกว่านะ ปูไม่สูงกว่าเคนโดแน่นอน สูง178อันนี้เป็นแบรนด์เพื่อนปู เห็นปะ จะใช้อะไรที่มันแบบเบาๆ ให้ผิวมันหายใจได้ แล้วก็ eye cream ก็ใช้ของ Barbara Sturm สำหรับผิว sensitive จะไม่มีส่วนผสมไม่ดี บางทีใช้อะไรที่มันเรียบง่ายสุดอะดีสุด มันจะแบนขนาดนั้นเลยเหรอ ใส่เดี่ยวแล้วยังแบนอีกเหรอ เวอร์ไปไหมอ่ะ จะหาว่าไปทำอะไรมาซึ่งไม่ได้ทำ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกที น้องหมา2 ขวบ เดี๋ยวเตรียมนอนละ Thank you ทีมแพนด้าไว้คุยกันอีก บาย